สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาต่อกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะโฟก็จะมาอ่าพูดแล้วก็ อ่าให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับนะคะเรื่องของการนะคะสวยด้วยสมองนี่สวยยังไงสวยด้วยสมองอ่าวันนี้นะคะอาจจะแบบว่าคือ เหตุการณ์ไม่ปกติเท่าไหร่เพราะว่าคือกล้องมันอาจจะยัง กล้องมันค่อนข้างที่จะแบบคือไม่ไม่โอเคคือมันตั้งไม่อยู่นะคะโฟเลยอาจจะต้องแบบคือจับจับสายไมค์ไว้แล้วมันอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ <laughs> อาจจะดูตัวเกร็งๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยจะเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ต้องขออภัยนะคะอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะโฟก็ อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนะคะว่าคือการสร้างเสน่ห์ของผู้หญิงนะคะการสร้างเสน่ห์ของผู้หญิงด้วยการนะคะเก่งภาษาอังกฤษอ่าหรือว่าแบบคือเก่งภาษาต่างประเทศนะคะว่าคือทำไมนะคะ การที่เราเนี่ยก็คือการสร้างเสน่ห์เนาะหลายๆคนก็บอกว่าเออแบบเราจะสามารถคือสร้างเสน่ห์ยังไงมันไม่ใช่แค่แบบคือเรื่องของการปรับบุคลิกภาพ อย่างเดียว ไม่ใช่แค่การปรับบุคลิกภาพภายนอกอย่างเดียวแต่ว่ามันหมายถึงแบบนี้ค่ะว่าคือจริงๆคนเรานะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเราเนี่ยนะคะการที่เราจะทำตัวให้แบบเออเป็นที่น่าสนใจเป็นที่รักของคนอื่นอะไรแบบนี้คือทำให้แบบเออคนอื่นสนใจเราอยากจะเข้ามาพูดอยากจะเข้ามาคุยอยากจะมาทำความรู้จักกับเราเนี่ยคือมันมันทำยังไงการที่เราจะทำให้แบบคือตัวเราเองเป็นคนที่น่าสนใจอะค่ะมันก็เหมือนกับคือมันเหมือนกับการที่เราแบบเหมือนกับ ทำงานขายเหมือนเราเป็นพนักงานขายอะค่ะพูดง่ายๆว่าคือเราจะต้องแบบคือเหมือนพยายามพยายามหาจุดเด่นให้กับตัวเองพยายามทำให้ตัวเองแบบคือดูมีความโดดเด่นดูมีความแตกต่างมากกว่าคนอื่นนะคะเหมือนกับการที่แบบเออเราจะต้องแบบ คือหาจุดเด่นให้กับสินค้าของเราแล้วก็หาจุดขายให้กับสินค้านะคะโดยการที่แบบว่า เริ่มแรกแน่นอนแหละเราจะต้องแบบว่าคือยังไงหากลุ่มเป้าหมายก่อนใช่ไหมเออกลุ่มเป้าหมายของเราคือใครนะคะแน่นอนนะคะก็คืออาจจะต้องคือเป็นลูกค้า ประเภทแบบว่าคือ High End แน่นอนนะคะแล้วก็โดยเฉพาะนะคะแบบสาวๆสายฝอของเรานะคะ การที่ เราจะ ขายใช่ไหมเราก็อยากจะได้กลุ่มลูกค้าที่เป็น High End นะ High End ก็คือ กลุ่มพวกแบบหนุ่มๆที่แบบเออ High Profile คนที่มีแบบว่าหน้าที่การงานที่ดีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะแน่นอนนะคะเราก็ต้องเป้าหมายเราอ่ะก็คือกลุ่มนี้แหละไม่มีใครอยากจะได้แบบว่าคือกลุ่มกลุ่มลูกค้าที่แบบคือเป็น low end ใช่ไหมเออคนหนุ่มๆที่แบบเออไม่ค่อยจะมีอะไรอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้นะคะคำถามก็คือว่าแล้วกลุ่มผู้ชายกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนั้นน่ะคือแล้วเขาจะชอบเราไหมล่ะถ้าเกิดว่าเราแบบ คือ ดูธรรมดาธรรมดาเหมือนกับเหมือนผู้หญิงแบบ ธรรมดาธรรมดาอื่นๆทั่วไปที่แบบเออเหมือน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 กับผู้หญิงคนอื่นนะคะที่มีอยู่แบบว่าคือกลาดเกลื่อนนะคะซึ่งแบบว่าเออหาที่ไหนก็ได้อะไรแบบนี้คือเราเขาเรียกว่าอะไรเหมือนถ้าเราไม่มีความเป็น unique ถ้าเราไม่มีความแบบเหมือนมีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ยากอะที่แบบที่หนุ่มๆเขาจะคือเข้ามาหาหรือว่าอยากทำความรู้จักกับเราใช่ไหมคะแน่นอนนะคะพวกที่แบบว่าเออผู้ชายที่แบบว่าคือมีคุณสมบัติเพียบพร้อมหน้าที่การงานดีการศึกษาดีนะคะฐานะดีฐานะมั่นคงนะคะ เขาจะสนใจเราไหมถ้าเราเป็นเพียงแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคือ average ทั่วไปนะคะคือหาที่ไหนก็เจออะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคือตรงเนี้ยคือโค้ชเองก็ไม่ได้สอนนะว่าจะให้เราเนี่ยแบบกลายเป็นนะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าสิบเอ็ดรอดออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าคือต้องการให้ผู้หญิงทุกคนพวกเราทุกคนเนี่ยหันมานะคะสร้างความมั่นใจคือเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยคือแบบนะสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าคือบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการคือมันไม่ใช่แค่เรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องหาแฟนหรอกมันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องหาหาแฟนฝรั่งหรอกแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราอะลุกขึ้นมาเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองนะคะหันมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเนี่ยเราก็มันมันจะสร้างมันจะนำไปซึ่งโอกาส อีกเยอะแยะมากมายในชีวิตเราที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเรื่องอื่นๆมันก็จะตามมานะคะ แล้ววิธีการที่ว่าเออแล้วเราจะหาผู้ชายดีๆนะคะได้ยังไงเราจะทำให้แบบเออหนุ่มหนุ่มแบบกลุ่มผู้ชายที่แบบเออไฮโปรไฟล์เนี่ย มาสนใจเราได้ยังไงนะคะ มันก็คือนะคะคือเราก็จะต้องหันมาคืออัปเกรดตัวเองให้เราเนี่ยก็คือมีเสน่ห์มีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะคืออย่าไปเชื่อค่ะอย่าไปเชื่อคนที่แบบเออหลายๆคนนะคะอาจจะบอกว่านะคะ อาจจะบอกว่าเฮ้ยแบบคือเป็นตัวของตัวเองเหอะก็คือเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบนี้ก็ได้อยู่แล้วอะไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรกันเราก็เป็นอีเมียนอีเพิงหัวกระเซาะกระเซิงหน้าดำ หน้าดำตัวอ้วนนะคะไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรนะคะเป็นแบบว่าคืออย่างเงี้ยแหละนะคะอ่าอ้วนดำนะคะปล่อยตัวพูดจาไม่รู้เรื่องไปวันๆนะคะเดี๋ยวก็มีคนมารักเองแหละเนื้อคู่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นเนื้อคู่เราอย่างเงี้ยมันก็คงตามมาเจอเองแหละอะไรแบบนี้นะคะจะบอกได้เลยนะคะว่าไม่จริงค่ะไม่จริงนะคะโอกาสมันไม่ได้เดินมาหาเรานะคะโอกาสไม่เคยเดินมาเคาะประตูบ้านเรานอกจากคุณจะออกไปตามหาโอกาสเองเท่านั้นนะคะอย่าไปเชื่อในความคิดเก่าๆนะคะที่มันแบบว่าคือติดอยู่ในกรอบนะคะอย่าหมกตัวเองอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนะคะจงออกมาจงคิดต่างแล้วก็ทำต่างนะคะ แล้วคุณจะได้ผลตอบแทนผลลัพธ์ที่มันแตกต่างนะคะแล้วเรานะคะแล้วทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยคือสามารถที่จะยกระดับตัวเองให้มีคุณค่าน่าค้นหาคือมีเสน่ห์ที่มันดูเย้ายวนอะไรแบบนี้นะคะอ่านะคะ ทำยังไงนะคะ ก็จะบอกทุกคนนะคะว่าก็คือเรื่องของการสร้างเสน่ห์นั้นนะคะคือมันมันมีพลังมันมีอำนาจนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยก็คือแบบ ได้พบได้เจอสิ่งดีๆนะคะ อ่าเราสังเกตไหมคะว่าเราเคยเห็นไหมว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงบางคนคือผู้หญิงบางคนคือดูแบบคือดูสวยแบบเขาสวยหยาดเยิ้มนะคะสวยหยาดฟ้ามาดินแต่ทำไมทำไมแบบว่าคือ พอพอพอเข้าไปเจอพอเข้าไปทำความรู้จักจริงๆแล้วทำไมดูไม่มีเสน่ห์เลยทำไมดูแบบเฮ้ยคุยด้วยแล้วทำไมดูน่าเบื่อแต่ในทางกลับกันทำไมทำไมผู้หญิงบางคนนะคะที่แบบหน้าตาดูบ้านๆนะคะหน้าตาแบบธรรมดาธรรมดาดูบ้านๆแต่กลับมีเสน่ห์เย้ายวนนะคะคือชวนให้แบบ ชวนให้แบบคืออยากคิดถึงเอ้ยชวนให้คิดถึงชวนให้แบบอยากจะทำความรู้จักอยากจะแบบเข้าไปเข้าไปพูดเข้าไปคุยนะคะคือตรงนี้มันมันมันมีอะไรนะคะ ตรงนี้มันมีอะไร มันมันก็คือนะคะมันคือเรื่องของเสน่ห์ค่ะว่าผู้หญิงที่แบบหน้าตาธรรมดาธรรมดาบ้านๆนะคะแต่คือมันมันมีเสน่ห์อยู่ในตัวแล้วการสร้างเสน่ห์นะคะมันมันเป็นเขาเรียกว่านะคะ มันเป็นเทคนิคทางจิตวิทยาแล้วก็เทคนิคทางกายภาพนะคะที่แบบทุกคนสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ทุกคนสามารถสร้างเสน่ห์ให้ให้ตัวเองได้แล้วทุกคนผู้หญิงทุกคนนะคะมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะโดยที่ไม่เกี่ยวว่าคุณจะจะอ้วนเตี้ยดำนะคะจะหน้าตายังไงนะคะคุณสามารถที่จะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองได้ให้ตัวเองเนี่ยมีความโดดเด่นให้ตัวเองมีความมีเสน่ห์เย้ายวนชวนให้ค้นหาอ่าเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ค่ะมันไม่ได้อยู่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวโอเคใช่ค่ะผู้หญิงที่แบบผู้หญิงที่สวยผู้หญิงที่แบบว่าเออดูหน้าตาดีนะคะก็คือคุณมีความเป็นต่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะคือสวยแต่เพียงภายนอกหรือว่าสวยแต่แบบคือหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยแต่ว่าคือข้างในตรงนี้ค่ะ กลิ่นของเราไม่มีนะคะเสน่ห์ตรงนี้มันก็ไม่ยั่งยืนค่ะมันก็จะมีเพียงแค่แบบคือชั่วครั้งชั่วคราวนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เพื่อเป็นการอ่ะเดี๋ยวนะคะกล้องเรามันจะเริ่ม <laughs> กล้องมันจะเริ่มแบบมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะเออต้องขออภัยเพราะว่าเนี่ยจะต้องจับสายไมค์ตรงนี้ไว้เพื่อที่ว่าดึงกล้องไว้ให้แบบว่าเออมันมันมันอยู่ให้กล้องมันได้ตำแหน่งนะคะอาจจะวันนี้จะดูเกร็งๆสักหน่อยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เพื่อเป็นการสร้างเสน่ห์แล้วก็ลบคำสบประมาทนะคะว่าเอ้ยอย่างเมื่อก่อนใช่ไหมเออจะบอกว่าผู้หญิงสวยเนี่ยแหมสวยใสไร้สมองนะคะคือตรงนี้เราอย่าให้คนอื่นนะคะมาสบประมาทเรานะคะเราจะต้องนะคะลบคำสบประมาทโดยการนะคะคือเราหันมาสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเราเองนะคะ อ่าอย่างบางคนนะคะอันนี้ขอยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะคะบางคนที่แบบเออเกิดมาหน้าตาดีเกิดมาหน้าตาสวยหยาดฟ้ามาดินนะคะคุณก็อาจจะโชคดีนะคะที่เออคุณอาจจะมีแฟนรวยๆนะคะอ่าเลี้ยงดูนะคะแต่ตรงนี้นะคะการที่แบบเออเราเราสวยแล้วเรามีแฟนที่แบบ มีฐานะนะคะเออเลี้ยงดูเราคุณก็ อาจจะไม่ คุณอาจจะไม่ ภาคภูมิใจในตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าคุณจะต้องพึ่งผู้ชาย คุณจะต้องพึ่งคนอื่นนะคะ คือตรงเนี้ยมันก็อาจจะทำให้แบบเออโอเค คุณโชคดีอาจจะโชคดีในระยะหนึ่งที่แบบว่าเออมีคนเลี้ยงดูคอย support เราอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าคือชีวิตคนเราอ่ะมันไม่แน่นอนหรอก ต่อให้วันนี้คุณมีแฟนแบบว่าคือรวยล้นฟ้า แต่ถ้าเกิดว่าวันเนยวันใดวันหนึ่งเกิดโชคร้ายแบบคือเลิกรากันขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคือเราไม่มี skill เราไม่มีความรู้เราไม่รู้จักทำมาหากินอะไรเลยอ่ะ มันมันจะไปรอดไหมชีวิตไอ้แค่ความสวยอย่างเดียว มัน ความสวยโอเค มันอาจจะคุณอาจจะมีคะแนนเป็นต่อ แต่ตรงนั้นน่ะมันไม่ยั่งยืนหรอกค่ะ เพราะว่าคือเราอะอายุมากขึ้นทุกวันนะคะ เราโตขึ้นทุกวันเราอายุมากขึ้นทุกวันก็คือความสวยภายนอกน่ะมันก็ร่วงโรยไปสักวันหนึ่งแต่รู้ไหมคะว่าสิ่งไหนที่มันยั่งยืน แล้วมันก็จะตายไปกับเรา สิ่งนั้นนะคะก็คือเรื่องของ skill หรือว่าความรู้นะคะ ยิ่งคุณไขว่คว้านะคะสรรหาความรู้ใส่ตัวมากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะติดตัวคุณไปต่อให้คุณไม่มีแฟน คุณไม่มีสามี คุณก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ไปตลอดชีวิตนะคะ โดยที่ว่า คุณจะ independent คุณจะมีความคืออิสระนะคะ โดยไม่ได้เกี่ยวว่าคือแฟนเราสามีเราจะร่ำรวยแค่ไหน คือรวยยังไงเราก็ต้องยังเรายังคงจะต้องทำงาน เรายังคงจะต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ คือตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ยั่งยืนมั่นคงที่สุดในโลกนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า สำหรับวิธีนะคะ คือวิธีการ ที่เราจะเพิ่มเสน่ห์เพิ่ม skill ให้กับตัวเองทำอะไรได้บ้าง คือในเรื่องของการสร้างเสน่ห์หรือว่าคือการหา skill ให้กับตัวเองหรือว่าพัฒนาตัวเองนะคะ ในเรื่องการหาความรู้ใส่ตัวคือมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าคือคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ทำกับข้าวเก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของการทำงาน เป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของ การจัดการอะไรต่างๆนะคะ พวกนี้คือเราสามารถที่จะแบบคือหา skill พัฒนาตัวเองนะคะ ได้ในหลาย ๆ แบบนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ตามที่เราคิดว่าเฮ้ยเรามีพรสวรรค์ทางด้านนี้นะคะ บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่เย็บปักถักร้อยเก่งอะไรแบบนี้นะคะ พอเรารู้ว่าเรามี skill ตรงนี้นะคะ ขอให้คุณเพิ่มมันขึ้นมา ขอให้แบบคือสร้างมันขึ้นมา ให้มันมีความแบบคือโดดเด่น คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร คุณเป็น specialist ในเรื่องนั้นๆนะคะ มันมีเยอะแยะมากมายเลย แต่สำหรับวันนี้นะคะที่ที่โค้ชเองเนี่ย จะมาแนะนำก็คือว่าในเรื่องของการเป็นผู้หญิงเก่งภาษา เป็นผู้หญิงเก่งอิง มันมีคือตรงเนี้ยเราได้ คือตรงเนี้ยโค้ชเอา ข้อมูลบางส่วนมาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะดีมากๆ สมัยตอนที่เริ่มฝึกภาษาอังกฤษใหม่ๆนะคะ ชื่อว่า Daily Daily เก่งอิงนะคะฉบับผู้หญิงทำงาน มันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆเลยในการที่จะทำให้เราเนี่ยคือฝึกภาษานะคะ แล้วทีนี้นะคะเขาบอกว่ามันมันมีบทสัมภาษณ์นะคะบทสัมภาษณ์หลายๆ บทเลยนะคะ จากหนังสือเล่มนี้เขาไปสัมภาษณ์หนุ่มแบงค์นะคะ บอกว่าคือผู้หญิงที่พูดภาษาอังกฤษ ได้เก่งนะคะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดนะคะแล้วผู้หญิงที่ที่เก่งภาษาเนี่ยเขาก็จะได้เป็นคนแรกนะคะที่แบบคือได้รับคัดเลือกแม้ว่าคือบุคลิกภาพหรือว่าหน้าตาเขาอาจจะแบบคือไม่ได้เป๊ะนะคะเท่าไหร่แต่ว่าคือเขามี skill ในด้านนี้นะคะมันเลยทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกเลือกรับเข้าทำงานเป็นเป็นเป็นคนแรกนะคะเป็นตัวเลือกนะคะคุณสมบัติแรกที่แบบ ที่ที่ทางบริษัทเนี่ยพิจารณานะคะ โค้ชก็เลยนะคะจะหาวิธีนะคะว่าเออวิธีการที่แบบเออเราจะแนะนำนะคะว่าวิธีง่ายๆเลยที่คุณจะพัฒนาตัวเองนะคะทำให้ให้ให้ตัวเราเนี่ยคือเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็คือในเรื่องของการแบบคือหันมาเป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของภาษา แทนที่แบบเรื่องของการเอ้ยเก่งเรื่องของการทำกับคงกับข้าวอะไรแบบนี้เพราะว่าคือคือในเรื่องของแบบเอ้ยผู้หญิงทำกับข้าวเก่งอ่ะมันมันก็มันก็เจ๋งอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้ว่าคือณณณเวลาเนี้ยคือเดี๋ยวนี้ยุคสมัยของเรามันเปลี่ยนไปแล้วไงเออบางทีเราก็คงจะแบบเฮ้ยไม่มีเวลามานั่งแบบนั่งโขลกน้ำพริกตำน้ำพริกลงเรือแบบให้สามีปฏิบัติสามีอะไรแบบนี้คือต่างคนต่างแบบคือรีบไปทำงานอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะคือเป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของภาษาต่างประเทศคือไม่ใช่ไม่จำกัดแค่ภาษาอังกฤษนะคะคุณอาจจะแบบเฮ้ยสามารถที่จะเรียนภาษาที่สามภาษาที่สี่เพิ่มได้อ่ะมันยิ่งจะเพิ่มความเท่มันยิ่งจะเพิ่มความเก๋เพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองนะเพราะว่าคือเราอ่ะปรับตัวเราเองให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็คือแบบยุคสมัยนี้ไงเออแล้วการที่เราแบบเออเป็นเป็นคนเป็นผู้หญิงเก่งในเรื่องของภาษาในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยคือมันนำมาซึ่งโอกาสแบบมากมายหลายอย่างมันทำให้เราแบบคือเป็นคนทั้งเป็นคนทันโลกทันคนเป็นคนที่แบบ นั่นแหละค่ะมี skill มีเสน่ห์แล้วเราสามารถที่จะแบบคือ communicate กับคนได้ได้ทั่วโลกอ่ะยิ่งถ้าเราผมว่าเราพูดได้หลายๆภาษามากกว่าสามภาษาอะไรแบบเนี้ยมันก็ยิ่งจะเพิ่มความแบบ เพิ่มความเท่เพิ่มแบบเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราแบบอย่างแบบ อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบเป็นการสร้างเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะนอกจากเรื่องของการปรับเรื่องของบุคลิกภาพนะคะแต่ทีนี้นะคะเมื่อเรามี skill เมื่อเรามีกึ่นแล้วเรามีเป็นเป็นผู้หญิงที่มีกึ่นแล้วใช่ไหมคะเออเป็นคนที่มีความรู้แล้วทีนี้ในเรื่องของการปรับบุคลิกภาพบุคลิกภาพภายนอกก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียวนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวโค้ชจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะในในวันต่อไปนะคะเรื่องของการลุกขึ้นมา make over นะคะทำให้เราเนี่ยก็คือสวยตั้งแต่หัวจดเท้านะคะพร้อมทั้งนะคะปรับความสวยนะคะปรับปรุงความสวยสมองนะคะใส่ความสวยของสมองลงไปนะคะโดยการหาความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง ในหลายๆเรื่องนะคะในทุกๆเรื่องเลยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยก็คือเราจะมีความสุขนะคะพอเรามีความสุขพอเรามีมีแบบคือความเพียบพร้อมและสมมติว่าเออเราหันมาลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวปรับการแต่งตัวใหม่ปรับบุคลิกภาพใหม่เพิ่ม skill ลงไปเก่งภาษาเก่งทุกเรื่องเก่งการทำอาหารเก่งการทำงานเยอะแยะมากมายคือสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่มันเดี๋ยวมันจะ attract นะคะมันจะดึงดูดนะคะคนดีๆผู้ชายดีๆเนี่ยเข้ามาหาเราเองนะคะทีนี้มันก็จะเข้าไปในเรื่องของอ่ะเรื่องของการแชทเรื่องของการนะหาหนุ่มฝรั่งของสาวสายฝอเพราะฉะนั้นนะทุกวันนี้นะคะ คุณไม่ต้องไปกังวลเลยนะว่าเวลาที่แชทไปแล้วไม่เจอนู่นนั่นนี่ ไม่ต้องไปสนใจเลยค่ะ คือคุณแชทไปคุณพัฒนาตัวเองไปนะคะทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะเจอคนที่ใช่ เราจะเจอคนที่ดีอย่างแน่นอน ขอให้คุณนะคะพยายามพัฒนาเสน่ห์สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองให้มากๆทำทำมันให้แบบคือให้มันดีขึ้นในทุกๆวัน ในทุกๆวันตั้งเป้าให้ตัวเองดีขึ้นว่าวันนี้ฉันจะเก่งภาษามากขึ้น ในวันนี้ในวันพรุ่งนี้ฉันจะจำคำศัพท์ให้ได้มากขึ้น ในวันพรุ่งนี้ ฉันจะพัฒนาในเรื่องของการแต่งตัวให้ดีขึ้น เราตั้งเป้าทำแบบนี้ไปในทุกๆวันนะคะ แล้วคือสิ่งเหล่านี้มันก็จะกลายเป็นเสน่ห์ของเรา มันก็จะกลายเป็นตัวตนของเรานะคะ แล้วมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความสุข สุขสวยแล้วก็รวยโคตรๆนะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะตามมา สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ โดยที่ว่าคุณไม่ต้องไปกังวลเลย แม้ณวันนี้ยังไม่เจอคู่ ยังไม่เจอคนที่ใช่ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ ขอให้มีความสุข รีแลกซ์ แล้วก็แชทไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ยังไงคุณก็เจออย่างแน่นอน ถ้าคุณเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็ทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะมีแฟนที่ดี ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะเจอคนที่ดี คุณก็จะได้เจอคนที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โค้ชขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตาม ยังไงก็ขออภัยนะคะ ว่าถ้าเกิดแบบว่าเออแบบภาพเสียงอะไรมันไม่ดีนะคะ เพราะว่าเออมาอยู่ตรงสถานที่ใหม่เนี่ย บางทีมันยังปรับเรื่องของ connection ยังไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ อาจจะเป็นวันวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะ ยังไงก็คอยจดจดจ้องๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอดีๆนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้โค้ชนะคะ ในการทำคลิปดีๆ หาคอนเทนต์ดีๆมาแชร์ไปบอกเพื่อนเราค่ะ แนะนำเพื่อนเรานะคะว่ามี channel นี้ channel นี้นะ แบบเออเขาพูดเรื่องนี้ให้ความรู้เรื่องนี้บอกกับเพื่อนเรา เราให้นะคะ เราแบ่งปันสิ่งดีๆ เรายิ่งได้นะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวโค้ชขอตัวไปกระโดดน้ำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ